เสียบแล้วก็ควบแน่นนะครับ แล้วก็ตัดตัว ตอของเขาทิ้งออกไปยอดใหม่ก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือต้นเงาะนะครับ เวลา ทานเงาะเสร็จปุ๊บแล้วเรา อยากจะมีต้นพันธุ์ไว้ปลูกสักต้นหนึ่งที่บ้านนะครับ ก็เพาะเองก็ได้ก็คือเพาะจากเมล็ดขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเวลาเราทานเงาะเสร็จนะครับ เงาะโดยส่วนใหญ่ที่เราทานเนี่ยเขาจะแก่อยู่แล้วนะครับ คือมันมีความหวานฉ่ำอันนี้คือเงาะแก่ ทีนี้เวลาเราทานเสร็จนะครับ ในส่วนของเมล็ดเนี่ย เราแกะออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เวลาเราแกะเมล็ดจะเพาะเนี่ยนะครับ ให้เราแกะถึงให้เห็นเมล็ดข้างในลักษณะนี้ ตรงนี้จะเป็นเปลือกเขาอยู่ นะครับ แกะออกมา ให้ได้แบบนี้มาเลย อันนี้คือเม็ดสมบูรณ์มาก เมล็ดที่ได้เนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับการเพาะให้ขึ้นเป็นต้น จะต้องเป็นเมล็ดที่ ใหญ่ อวบสมบูรณ์ ไม่แตกไม่บิ่นนะครับนี่ อวบสมบูรณ์นะ แล้วทีนี้วิธีการเพาะ ให้ขึ้น เราต้อง วางเขาแบบไหนนะครับ เมล็ดเงาะเขาจะงอกตรงช่วงนี้นะครับเขาจะแตกครึ่งนี่ตรงนี้จะแตกครึ่งนะครับ รากลงไปก่อนต้นขึ้นมาข้างบนนะครับ เมล็ดเขาก็จะ นอนอยู่ลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูว่า ตอนที่เขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ย จะอยู่แบบนี้นะครับ เวลาผมลงเพาะเนี่ย ผมจะปักเขาลงไปแบบนี้นะครับ ปักปุ๊บลงไปอย่างนี้ แล้วเวลาเขาดันตัวเองขึ้นมาปั๊บเขาจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ รากลงข้างล่างต้นขึ้นข้างบน เป็นแบบนี้นะเงาะนะครับ เวลาเขางอก เพราะฉะนั้นถ้าเราปักผิด เราเอาตรงนี้ปักขึ้นไปอย่างนี้ เอาตูดเขาปักลงไปอย่างนี้นะครับ ปัญหาเกิดนะครับ ต้นเขาจะผิดนะครับ บางทีต้นเขาบิดขึ้นเหมือนกัน แต่ต้นไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเรียงให้ดีๆ ปักไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาดันขึ้นเอง อันนี้คือต้นเงาะนะครับ เวลาผมวางผมก็จะวางเงี้ย ปักไปอย่างนี้นี่ปักอย่างนี้นะครับเจ็บเข้าไปอย่างนี้ ทิ่มไว้แบบนี้ เดี๋ยวก็ดันตัวเองขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ รากข้างล่าง ต้นข้างบนนะครับ เม็ดเงาะนะครับ เวลาเราแกะเปลือกเขาออกอย่างที่ผมแนะนำนะคือแกะออกไปเลยนะครับ อย่าให้มีเนื้อติดนะ เนื้อติดก็ไม่ได้นะมันมีความหวานนะครับ เดี๋ยวมดมาเขาจะมากัดราก เวลาเราแกะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราเห็นเลยว่าเขาจะมีรอยอยู่แล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะแตกปลีออกมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ารอความชื้นเพื่อให้รากกับต้นเขางอกแค่นั้นเองนะครับ เม็ดเงาะนะครับ เวลาเราแกะทำความสะอาดเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะเราสังเกตตรงช่วงนี้ เขาจะเริ่มปลีออกมาแล้วเขาจะพร้อมที่จะออกนะครับ ออกเป็นต้นเป็นรากเพียงแต่ว่าเขาต้องการความชื้น เพราะฉะนั้นเราปักลงไปลักษณะแบบนี้ครึ่งเมล็ดเนี่ยนะครับ พอได้ความชื้นปุ๊บเนี่ยต้นขึ้นรากลงปุ๊บเขาจะพลิกตัวลักษณะนี้เลยนะแล้วตรงนี้ก็จะแยกตัวออกมานะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ของการงอก ทีนี้นะครับ เวลาผมจะนำมาเพาะ ดินส่วนผสมเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ ส่วนผสมที่ผมใช้เนี่ย จะมีขี้แกบแกบดิบนะครับขี้แกบดิบเนี่ย อยู่ 20% นะครับ แล้วก็แกลบดำ 20% ที่เหลือเนี่ยจะเป็นดินนะครับ เป็นดินธรรมดาของเราเนี่ยครับ ผสมไม่เข้ากันนะครับ ใช้3ส่วนนะครับ แต่ดินเยอะนะ ใช้ดินเยอะนะครับ หลังจากนั้นนำเมล็ดอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็วาง ปักลงไปแบบนี้ แล้วก็กลบเขานิดเดียวแค่นี้พอฮะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดลงไปในลักษณะนี้นะครับ วางลงไปแบบนี้ อย่างที่บอกก็คือนำไว้ในเรือนเพาะชำนะครับ อย่าให้โดนแดดนะครับ เอาให้แสงลำไรพอแล้วมีความชื้นนะครับ ประมาณ 5 วัน 6 วันเนี่ย ต้นจะขึ้นมาแล้ว อาทิตย์หนึ่งหลังจากที่ต้นงอกขึ้นมานะครับ ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้เลย คืบกว่าๆได้2ใบนะครับ นี่ บางต้นเขาก็จะดีดตัวขึ้นมาลักษณะนี้ครับ แตกขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วแต่ลักษณะของต้นที่เขาขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่ผิดทรงนะครับ ก็คือต้นตรงขึ้นมาเลย แบบนี้เลย ตัดช่วงนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็นำยอดใหม่มาเสียบแล้วก็ควบแน่น ต้นตอหรือต้นพันธุ์ของต้นเงาะจะต้องมีอายุที่เราเพาะเม็ดขึ้นมาได้อย่างน้อยๆ2ปีขึ้นไป เราถึงจะนำมาเสียบยอดแล้วเปลี่ยนยอดได้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นเงาะที่ผมเพาะ เมล็ดนะครับ แล้วก็นำมาเสียบยอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววิธีการเสียบยอดของต้นเงาะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ